สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมื่อคืนนี้มีการมอบรางวัลบัลลงดอร์ที่ปารีส โรดรีมิดฟิลด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ เสียงโหวตเอาชนะวินิซิอุสจูเนียร์ของเรอัลมาดริด แต่บัลลงดอร์โดนขโมยซีน ด้วยข่าว ManchesterUnited ปลดเอริคเทนฮาก เทนฮากไปแล้วนะครับ บอร์ดบริหารตัดสินใจขั้นเด็ดขาด หลังจากผีแพ้เวสต์แฮม สองหนึ่ง ในเกมล่าสุด ตอนนี้ให้รุดฟานิสเตรอยขึ้นมาคุมทีมชั่วคราวนะครับ ข่าวบอกว่าเทนฮากโดนปลดแบบไม่ได้ตั้งตัว ตอนเช้าวันจันทร์หลังจากแพ้เวสต์แฮมเนี่ยเขามาคุมทีมซ้อมปกติ แต่โดนเรียกไปคุยกับ ซี อี โอ ก็คือโอมาเบราดา รวมทั้งผู้อำนวยการกีฬาแดนแอชเวิร์ธนะครับ สองคนนี้แจ้งข่าวร้ายว่ามันจบแล้วครับบอส จบแล้วครับบอส มติของบอร์ดเป็นเอกฉันท์นะครับ เทนฮากก็ยอมรับแบบมืออาชีพนะ แมนยูจ่ายเงินชดเชยให้เอริคเทนฮาก สิบห้า ล้านปอนด์ เพราะว่าเพิ่งจะต่อสัญญาใหม่อีกหนึ่งปีเมื่อสี่เดือนที่แล้วนะครับ เพิ่งต่อสัญญาเมื่อสี่เดือนที่แล้ว เมื่อคืนปลดนะครับนะ คือถ้าปลดไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยมันก็ไม่ต้องจ่ายแพงขนาดนี้ไงนะครับ เออ นี่คือฝีมือของบอร์ดบริหารนะ เทนฮากคุมผี สอง ปีครึ่งรวม แปดร้อยห้าสิบ วัน ได้แชมป์คาราบาวคัพกับ เอฟ เอ คัพอย่างละครั้ง ปีแรกทำทีมจบอันดับ สาม นะครับ แต่หลังจากนั้นผลงานมันก็ตกมาตลอด ทั้งๆที่ใช้งบซื้อนักเตะไปเกือบเกือบหกร้อยล้านปอนด์นะ เทนฮากคุมผี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นัดรวมทุกถ้วย ชนะ เจ็ดสิบสอง เสมอ ยี่สิบ แพ้ สามสิบหก เปอร์เซ็นต์ชนะ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังยุคเซอร์อเล็กซ์เนี่ย เทนฮากมีเปอร์เซ็นต์ชนะดีที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากโชเซ่มูรินโญ่ มูรินโญ่มีเปอร์เซ็นต์คุมผีชนะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สถิติของเทนฮากแค่นี้มันก็ยังดีไม่พอไงนะฤดูกาลนี้แมนยูเล่นไป เก้า นัดในลีก ชนะแค่ สาม นัดนะครับ แพ้ถึง สี่นะมีแค่ สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับ สิบสี่ นะครับ นักเตะรุ่นใหญ่ในทีมหลายคนเนี่ยข่าวบอกว่าไม่โอเคนะครับ ไม่โอเคกับสไตล์การบริหารทีมรวมทั้งการจัดทีมลงสนามของเทนฮาก สุดท้ายก็วงแตก เทนฮากหลังจากโดนปลดเขาบินกลับไปตั้งหลักที่อัมสเตอร์ดัมนะครับ กลับไปอยู่เนเธอร์แลนด์ก่อนนะส่วนแมนยูดันรุดฟานิสเตรอยอดีตตำนานและผู้ช่วยโค้ชขึ้นมาคุมทีมชั่วคราว รุดจะคุมผีนัดแรกเจอเลสเตอร์ในคาราบาวครับรอบ สี่ คืนวันพุธนี้นะครับ ขณะที่บอร์ดบริหารตอนนี้เริ่มต้นหากุนซือใหม่มาคุมอย่างถาวรนะล่าสุดเต็งหนึ่งคือรูเบนอโมริมนะครับ โค้ชชาวโปรตุเกสของ Sporting Lisbon อายุ สามสิบเก้า นะ The Athletic สื่ออังกฤษเนี่ยบอกว่าผีติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะครับอโมริมโอเคนะครับอโมริมสนใจอยากมานะครับ อยากมาคุมแมนยูนะ เหลือแค่ผีเนี่ยต้องจ่ายเงินชดเชยให้ Sporting Lisbon ประมาณ สิบ ล้านยูโร รูเบนอโมริม เป็นโค้ชดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับ เนื้อหอมมากๆเลยของยุโรปนะ คุมทีมสปอร์ติ้งลิสบอน สี่ ปีได้มา ห้า แชมป์นะครับ คว้าแชมป์ลีกโปรตุเกส สอง หน ฤดูกาลนี้ก็นำจ่าฝูงอยู่ ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะตั้งอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเคยมีข่าวว่าหงก็สนใจรูเบนอโมริมนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีข่าวว่าอาจจะดึงเขามาคุมทีมถ้าเป๊ปกวาร์ดิโอลาไม่ต่อสัญญาใหม่ แต่ตอนนี้โอเคแมนยูเข้าถึงตัวอโมริมได้ก่อนแล้วนะครับ ถ้าอโมริมมาจริง ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากนะครับ คนนี้ฝีมือดีนะเพียงแต่ว่า งานที่รออยู่มันก็ไม่ง่าย อย่าลืมว่านักเตะแมนยูชุดปัจจุบันเนี่ยมันเป็นทีมของเอริคเทนฮาก นะอโมริมอาจจะหวังได้ตัวใหม่ตามไอเดียตัวเองในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคม แต่ถึงตอนนั้นบอร์ดจะให้งบเท่าไหร่ ก็ไม่รู้นะครับ นะ จะให้งบซื้อตัวใหม่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยด้วยนะครับในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมเนี่ยนะครับเพราะว่า ทุ่มให้เทนฮากไปหมดแล้ว เทนฮากใช้งบไปเกือบหมดแล้วนะครับตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอโมริมถ้ามาเลยอาจจะต้องรอไปเปลี่ยนใหญ่อีกทีหนึ่งช่วงซัมเมอร์โน่นนะครับช่วงซัมเมอร์หน้านะครับถ้ามาตอนนี้ก็คือต้องประคับประคองไปก่อนนะครับอโมริมคงคิดหนักเหมือนกันนะ ขณะเดียวกันนะครับการจากไปของเอริคเทนฮากก็ยืนยันว่า อาถรรพ์กุนซือดัตช์ในพรีเมียร์ลีก ยังแรงอยู่ นะเฮี้ยนน่าดูนะครับ <laughs> ไม่เคยมีกุนซือจากเนเธอร์แลนด์คนไหนทำทีมได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เก้าคนที่ผ่านมาไม่มีใครทำได้นะครับใกล้เคียงสุดก็คือ กุสฮิดดิง คุมทีมเชลซีชั่วคราวสองรอบรอบแรกปี สองพันเก้า พาเชลซีได้ที่สามแล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพนะหลุยส์ฟานกาลคุมแมนยูได้แชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบหก ในลีกดีสุดก็คือได้ที่สี่ โรนัลด์คูมันเคยคุมเซาท์แฮมป์ตันได้ที่หกนะครับแต่พอไปทำทีมเอเวอร์ตันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอยู่แค่สิบหกเดือนเท่านั้น มาร์ตินโยเคยคุมสเปอร์สกับฟูลแลมนะครับทำตราไก่จบที่ห้าอยู่สองปีทำฟูลแลมได้ที่เก้านะครับก็ถือว่ากลางๆนะครับ รุดกุลิตมาทำทีมเชลซีสองปีไม่ work ครับเปลี่ยนไปคุมนิวคาสเซิลก็ไปทะเลาะกับอลันเชียเรอร์นะ ดิกอัดโวคาร์คุมทีมซันเดอร์แลนด์รอดตกชั้นนะครับแต่อยู่ไม่ถึงปี เรเน่มิลเลนสตีนเคยเป็นผู้ช่วยเซอร์อเล็กซ์ในทีมแมนยูนะครับแต่พอไปคุมทีมฟูลแลมอยู่ได้แค่สามเดือนเท่านั้นเอง แฟรงค์เดอบัวเป็นตำนานกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ มาคุมคริสตัลพาเลสปี สองพันสิบเจ็ด แต่ทำอยู่แค่สี่นัดโดนเด้งนะครับ สี่นัดที่ทำเนี่ยไม่เคยชนะเลยแล้วก็ยิงประตูไม่ได้ด้วย เอริคเทนฮากคุมแมนยูสองปีครึ่งนะ เปิดตัวดีเลยนะครับ แต่สุดท้ายแผ่วปลายอย่างที่เห็นกันนะ ตอนนี้ทุกคนจับตามองอาร์เนอร์สล็อต สล็อตออกสตาร์ทกับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนะ แต่จะทำลายอาถรรพ์กุนซือดัชได้หรือไม่ อันนี้ต้องรอดูกันยาวๆนะครับ โอเคครับ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ